ในวิดีโอนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเปิดตัวรถใหม่นะรถคันนี้มันจะเป็นรถคลีบที่แปลกที่สุดนะผม ถามว่าคลีบแบบแปลกๆไหมก็ถือว่าแปลกนะวันนี้ทั้งเปิดตัวทั้งรถแปลกเดอะซีรีส์เลยครับวันนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป let's go วันนี้รถแปลกเดอะซีรีส์ครับท่านผู้ชมครับ EP ที่ ประมาณ30กว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแม่ไหนมาดูดิว่ารถแปลกของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับเอาละเดี๋ยว มันอยู่ในโหมดนี้ แทนแทนแทน นี่ครับผมวันนี้นำเสนอ mod รถคีบที่แปลกมากๆครับท่านผู้ชมครับแม่รถเป็นรถคีบที่ใหญ่มากๆแล้วก็แปลกมากๆครับท่านผู้ชม สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นตัวคีบตู้คอนเทนเนอร์ได้หรือไม่ก็คีบไม้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ เราไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ให้คีบนะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะหามาก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะลายล้อแบบว่าวิ่งบนพื้นนะบนพื้นปูนนะ วันนี้อันนี้เป็น mod แท้นะครับแล้วก็เป็น mod ใหม่ด้วยเอ้ยไม่ใช่เป็น mod ใหม่ด้วยนะครับผมนะ เอาละเป็น mod ใหม่เอ้ยไม่ใช่ mod ใหม่เอ้ย mod ใหม่เอ้ย mod ใหม่ mod เอ้ย mod ใหม่นั่นแหละถูกแล้ว เอาละครับที่ครับก็เราสามารถเปลี่ยนทรงเป็นสีได้ตามสบายเอ้ยตามสบายเลยนะครับทุกผู้ชมครับแม่ อุ้ย อันนี้สีดำแล้วถูกแท้นะครับผมแม่ สีอื่นมันดูแบบแปลกๆไงไม่รู้อ่ะผมอยู่ท่ามกลางอะไรที่มันแปลกๆว่ะ มันแปลกยังไงวะ โอเคผมกดซื้อมาเลยครับวันนี้มีคันเดียวนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้ว้าวก่อนอื่นเรามาดูข้างล่างเขาก่อนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ เริ่มจากล้อเลยครับล้อเป็นอะไรวะเนี่ยยางของอะไรวะเนี่ยยางของ35315-80/22222.5 โอ้งงไปหมดแล้วผมงงไปผมไม่ค่อยรู้เรื่องยางอ่ะท่านผู้ชมเฮ้ยแต่แม่งสมจริงยิบหายแล้วด้วยดิ ยางแบบโอ้โหสมจริงมากนะสมจริงแบบ คือยางใน ดูดิรายละเอียดคือมันเจาะลงไปจริงๆนะ มันเจาะจริงๆนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ลายนะมันเจาะลงไปจริงๆนะ หรือเปล่าวะ ถึงมันจะไม่เจาะจริงมันก็เนียนอยู่นะ ผมก็มองว่ามันเจาะจริงอ่ะ มันหรือว่ามันเป็นสามมิติวะ ช่างมันเถอะนะครับผม ยางผมไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะแต่อันนี้ตัวกันกระแทกนะครับทุกท่านครับตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะกระแทกตึงตังตึงตังแน่นอนเลยครับผม ตัวคีบครับท่านผู้ชมตัวคีบไม้ครับโอ้โห ใหญ่มากใหญ่มหาศาลเลย ฝั่งนี้ก็เป็นยางนะครับ อันนี้เป็นมอดใหม่อันนี้ผมเพิ่งลงมาเลยนะลงปุ๊บ กดเข้าเกมอัดวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับผมนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับสุดยอดไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับแม่มันสุดยอดอะไรอย่างนี้ครับผมอันนี้เป็นไฟท้ายยี่ห้อลิปแพรนะปั๊มตัวนูนเลยนะเป็นตัวนูนขึ้นมานะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นเหล็กขึ้นไปนะเป็นเหล็กแบบเหล็กปั๊มนูนขึ้นมาเลย มีไฟท้ายนะครับตูดโค้งมนครับตัวนี้เป็น เป็นกล้องหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของข้างล่างเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดู ห้องเก๋งกันดีกว่าอันนี้กระบอกไฮดรอลิกเป็นกระบอกเดียวนะครับท่านผู้ชม กระบอกเดียวใหญ่ๆเลยยังกับรถเครนเนี่ยกระบอกใหญ่ๆเลยนี่เป็นสายนะครับสายก็โยงมานี่โยงมานี่โยงไปข้างหน้าด้วยนะครับอ๋อ อันนี้สายไฮดรอลิกนะครับโอ้โหเนียนมากเลยนะอันนี้เป็นมอดแท้นะเนียนมากเลยอันนี้คือท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียเล็กจังวะ อันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ก็อยู่ข้างๆตรงบริเวณนี้เลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลยครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย โล่งเลยนะผมไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นพัดลมแอร์เนาะท่านผู้ชม แม่ฟิล์มพี่ไม่ติดเลยเนาะไม่ร้อนเหรอลูกพี่ อันนี้เป็นห้องเก๋งนะครับมีแบบว่าตะแกรง นะครับตะแกรงน่าจะเป็นตะแกรงแบบว่ากันร้อนนะครับเป็นบันไดขึ้นนะครับมีตัวกันลื่นให้ด้วยดูภายในกันนะครับผม นี่ครับโอ้โหภายในปื้อสัก ประมาณนี้ นี่เป็นภายในนะท่านผู้ชมครับแม่ สวยงามตามท้องเหลืองเอ้ยไม่ใช่ท้องเรื่องจริงๆว่ะ ข้างหลังมีที่กันแดดให้ด้วยนะข้างบนมีซันรูปด้วยซันรูปให้ด้วยนะครับผม นะ เดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทเครื่องสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผม3 2 1เดี๋ยวฟังข้างนอกอีกรอบฟังข้างนอกอีกอ้าวเฮ้ยทำไมมัน ฟังข้างนอกอีกรอบนะ3 2 1เดี๋ยวล้อหลังนะครับเหมือนโฟล์คลิฟต์เลยอุ้ยเลี้ยวได้เยอะมาก ไม่มีพวงมาลัยโอ้เพิ่งสังเกต โอ้โหอันนี้ไม่สมจริงละ อ๋อหรือว่ามันนิ่งวะ ยกล้อเลยปะอุ้ยยกล้อได้วะ อุ้ยดูกระบอก ตึงไหมโอ้โหตึงด้วย โอ้ยืดได้นะผมยืดได้นะทุกคนครับแม่ เดี๋ยวดูดิมันมีอะไรบ้างวะกด X เพื่ออะไรวะ กด Z เพื่อ เปิดอะไรอ๋อเปิดฝาข้างได้ด้วย เย็นอุปกรณ์พวกซ่อมนะเครื่องซ่อมนะครับ อุ้ยมันสมจริงดีว่ะ แล้วมันเลี้ยวยังไงวะเวลาเลี้ยวอ๋อดันฝั่งซ้ายใช้ control ฝั่งซ้ายนะเวลาขับ control ฝั่งขวาใช้ในการ ยกนะครับผม โอ้โหไหนดูดิยกได้สูงขนาดไหนวะ เสียงตึ้งมีไหมเสียงตึ้งไหม อุ้ยยกโคตรสูงอ่ะอ๋อมีมุมกล้องของไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ โอ้โห มันเป็นมอดแท้นะแต่ มันดูเหมือนไม่ใช่มอดแท้เลยว่ะ หมุนก็ได้นะครับ เอางี้เดี๋ยวเราจะ ไปลองคีบดูนะท่านผู้ชม ยืดได้เยอะขนาดไหนโอ้โหดูมันโค้งเลย โอ้โหโอ้โห แม่ง โอ้โห มันรถดีจังวะ โอ้โหไม่ใช่ผงชูรสนะนี่คือรถดีครับผม เดี๋ยวดูดิดูการเปื้อนโคลนนี้มันจะเป็นยังไง โอ้ว้าวมอดโอ้โหมอดแท้มันดีอย่างนี้นี่เองว่ะ โอ้โหโคตรดีอ่ะท่านผู้ชมมันดีจริงๆเว้ย ปึ๊บโอ้โห ปึ้ง ฮะอะไรแวบๆมาเมื่อกี้ เอ้ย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  มันต้องอย่างนี้เลยมันต้องแกล้งมันต้องแกล้งท่านผู้ชมมันต้องแกล้งนี่นี่ นี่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 เอ้ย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  เอ้ย ผมเลื่อนเมาส์กันมันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่คว่ำนะโอ้ยเกือบมาแล้วไอ้บ้าเอ้ย เลื่อนเมาส์กันมันเลยเมื่อกี้ ไปเดี๋ยวเราไปลองคีบ ดูสักอย่างหนึ่งนะครับแม่ทำไมรถมันดีอย่างนี้ครับผม ผมไม่เคยเห็นนะ โอ้โหแม่งรถแปลกเดอะซีรีส์จริงๆว่ะท่านผู้ชม ให้มันดีจริงๆว่ะ มันแปลกมากๆเลยนะดูดิ เฮ้ย ชอบนะครับผมชอบเลยนะ เดี๋ยวผมไปหาอาชีพเฮ้ยคีบหาคีบรถอะไรสักอย่างหนึ่งไหม โอ้โหยกล้อ เดี๋ยวผมไปหาคีบรถอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้แม่งอันโอ้โหน่าโคตรน่ากลัวนะเนี่ย โอ้โหถ้ามาเห็นอยู่ ตามหมู่บ้านผมก็กลัวเป็นผมผมก็กลัวอะเดี๋ยวนะผมทำไมมัน ไม่สามารถที่จะปรับลงมาได้วะ ฮะ อะ มันปรับอ้ากับปรับหมุนได้อย่างเดียว เฮ้ยมันต้องได้ดิเดี๋ยว ไม่ ทำไมมันปรับไอ้นี้ไม่ได้อ่ะ เนี่ยเวลาเดินแล้วก็ต้องอ้าไว้แบบนี้ครับมันจะดุดันนะครับผม ไม่สามารถหมุนได้สวิงหรือสวิงได้นะครับ โอ้สุดยอดว่ะเฮ้ยรถโคตรดีว่ะท่านผู้ชม รถดีจริงครับไม่ใช่ผงชูรสนะอันนี้คือรถดีครับผม อันนี้คือรถดีครับผม นะไปครับผม โอ้ช้าจังมาเดี๋ยวดูดิมีรถคันไหนที่จะให้ลองขี่หรือเปล่านะครับผม ไหนดูดิไหนดูเด้ นี่รถไถคันนี้เลยมานี่เลยมา เริ่ม รถไถคันนี้เลย มาดูว่ามันจะคีบได้หรือเปล่านะทุกผู้ชม เฮ้ยถ้าแบบว่าเกิดเหตุอะไรนี่เราเอารถคันนี้ไปคีบได้เลยเนาะ เกิดเหตุแบบว่าอะไรเนี่ยเรารถคันนี้ไปคีบได้เลย ประเด็นคือ ไม่มีพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชม ขับยากมากนะ เอ๊ะแล้วมันบังคับแบบว่า เอ้ยแบบ พับหน้าพับหลังยังไงวะไอตัวคีบเนี่ยให้มันแบบว่าให้มันตรงอ่ะ เฮ้ยมันทำไม่ได้นั่นคือมีมุมกล้องมุมนี้ด้วยนะ โอ้มันอาจจะขับยากนิดนึงนั่นเนี่ย โอ้ผมบอกได้เลยว่า มีแต่พังกับพังอ่ะท่านผู้ชม มีแต่จริงๆมีแต่พังกับพัง อย่าไปหาจ้างเด้อ อย่าไปหาจ้างนะท่านผู้ชม มีแต่พังอ่ะ มีแต่พังกับพังอ่ะเอาง่ายนะครับผม พังอย่างเดียวเราโอ้โหรถแบบแต่บนรถมันดีจริงแล้วมันน่ากลัวมากนะ เฮ้ยผมชอบมากเลยนะ ผมชอบรถอะไรที่มันแปลกๆแบบนี้นะครับ เรายืนอยู่ท่ามกลางอะไรที่มันแปลกๆนะครับผมตอนนี้ ค่อยๆครับค่อยๆครับ คุณดูว่าคีบขึ้นปะ ปึ๊บหนีบแล้วครับหนีบแล้วครับ คุณดูเห็นปะเนี่ย โอ้โหหนีบขึ้นสบายเลยว่ะ โอ้โห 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 ดูมันรัดกอดรัดดูดิ โอ้โห ตายเดี๋ยวลูกพี่เอ้ย โอ้โห รถแปลกครับทุกผู้ชมครับ เฮ้ยนี่มันคันใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย ฮะ เราอย่ายกขึ้นสูงครับ เอางี้เดี๋ยวเราเอาไปขึ้นบนกองไม้ดิเอาไปวางไว้บนกองไม้ดิ ไม่แปลกชิบหายเลยรถอะไรวะ ปื้อถอยมาเนี่ยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไปครับทุกคนครับ โอ้โหแม่งโคตรดีว่ะเปิดไฟดิโอ้โห เฮ้ยโคตรดีนะรถเป็นรถที่แบบว่าดีมากๆเลยนะ เออหือดูดิ แหมลอยแล้ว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  ฮ่า ฮ่าฮ่า ฉันคือมนุษย์ต่างดาวอุ้ยไม่ใช่ อันนี้บ้าแล้วอันนี้บ้าแล้ว โอ้โหดูดิ รถแปลกเดอะซีรีส์วันนี้ครับนำเสนอครับทุกผู้ชมครับแม่ ทำไปได้ครับทุกผู้ชมครับโอ้โหทำไปได้อย่างไร ลูกพี่ทำไปได้อย่างไรแล้วแบบ ไอตัวโค้งๆนี่ผมชอบมันมากเลยนะมันโค้งแบบว่า โค้งในรัศมีที่แบบว่า โค้งดีอ่ะมันโค้งสวยดีอ่ะ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นดิลูกพี่ ผมอยากขึ้นมาตรงนี้โอ้โหดูการต่อของเขาดิ แล้วโค้งแบบโค้งเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นกองไม้เลยดิ เฮ้ยถ้าแบบว่าเจอรถอะไรที่แบบว่า มัน แบบว่า ตกเหวอะไรอย่างงี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย เขาก็งงอ่ะมึงขึ้นไปได้ยังไง เฮ้ยแม่งแปลกดีว่ะ แล้วว่ามันเลี้ยง center ให้เราอะ ดูมันจะยกล้อนะ โอ้โห โอ้โหยกแบบชิวเลยอะ ปืดสุดนะ สุดเลยนะ โอ้โห ดูดิ รัศมีโค้งอ่ะโอ้โหแม่งพอดีจัดเลยอ่ะ โอ้โหดูอ่ะ เฮ้ย เป็นรถในฝันชัดๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห รถอะไรครับเนี่ย รถแปลกครับมา แปลกได้ไงครับเนี่ย คือดูค่อยๆลง โอ้โห โอ้โหไปครับไปท่านี้แหละโอ้โหโคตรน่ากลัวมาท่านี้ โอ้ถ้าเห็นแบบมาวิ่งตามบ้านนะโอ้โห น่ากลัวจ้าท่านผู้ชม กดไซเรนดูดิไซเรนหมุนนะครับ สุดยอดเลยอ่ะ รถใหญ่มากๆอ่ะท่านผู้ชม ฮ่าฮ่า ฉันคือสัตว์ประหลาดอุ้ยไม่ใช่ นะครับผม มาครับ ไปครับไปครับ ไปไหนมีแต่คนเกรงกลัวท่านผู้ชม มีแต่คนหลบให้อ่ะไหนดูดิใครอยากโดนคลิปบ้างอุ้ยอุ้ยโดน ชนหิน รถใหญ่ๆชนหินครับผม โอ้โห โอ้โห มันไปอย่างยากเลยว่ะ ทำไมมันรู้สึกวิ่งยากๆวะ ฮะทำไมมันรู้สึกแบบว่าวิ่งยากๆวะเนาะ ถามว่าเก็บรายละเอียดดีไหมผมก็มองว่า มัน คือมันก็สวยอะเนาะ ดิแพบ ทำไมมันวิ่งยากจังวะ รู้สึกว่าคันนี้จะขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ทำไมมันวิ่งยากจังวะ โอ้ยตัวถาดนี่มันขูดดินเหรอ เฮ้ยรถไถรถไถ ฮ่า เอาสักหน่อยดิเอาสักหน่อยดิ รถไถรถไถคุณผู้ชม <laughs> รถไถไม่เป็นคันเล็กไปเลยอ่ะ <laughs> ขออนุญาตหลอยนะขออนุญาตหลอยนะ ขออนุญาตหลอย ขออนุญาตนะขออนุญาตไปปล่อยลงเหวนะ ขออนุญาตปล่อยลงเหวเลยแล้วกันนะครับผม เอา เอ็งก้าเหรอ ก้าขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยผมเฮ้ยคนดูว่าแบบว่ามันสามารถคีบที่แบบว่า รถคันแบบว่า คันใหญ่ๆได้ปะ โอ้ยโอ้รถคันนี้แบบน่าสนใจมากครับน่าสนใจมากครับผม มันสวิงไม่ได้อ๋อนี่ไงอ๋อโอ้โห อ๋อปุ่มสวิงนี่ผมหาปุ่มนี่อยู่เนี่ย โอเค ก็ว่าอยู่มันไปไหนปุ่มสวิงนะครับอ๋อนี่ก็ขึ้นได้ โอเคโอเค อ๋อโอเคเข้าใจละ โอเคคนดูเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เอาไปกู้รถนะผม เอาไปกู้รถ โอ้โหแม่งคันใหญ่เดี๋ยวผมจะวิดีโอนะผมจะพาท่านผู้ชมเอารถคันนี้ไปกู้รถแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับมันเป็นรถที่แปลกแล้วก็สุดยอดมากๆเลยครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ